สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยนะคะมดหนีเที่ยวมานะ ก็กลับมากับการที่มาอัปเดตเรื่องผิวนะคะ ก่อนหน้านี้หลายคนคงเห็นแล้วที่มีช่วงหนึ่งที่มดพักหน้ายาวเลย เพราะว่ามดไปทำเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการที่แบบผลัดเซลล์ผิวนะคะ เดี๋ยวดูจากรูปก็ได้นะ ก็เป็นเหมือนเป็นการที่แบบผลัดเซลล์ผิวทั้งหมดเลย เรียกว่าแบบไปทำ E-matrix มานะคะ ก็มันก็จะเป็นเห็นเป็นสะเก็ดเต็มหน้าเลย ช่วงนั้นเนี่ยจะใช้สกินแคร์อะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกจากจะต้องแบบเหมือนกับว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็เหมือนให้มีการแบบหลุดลอกแบบดีๆอ่ะแบบเพราะว่าสะเก็ดพวกนี้นะคะ มันก็จะไม่สามารถเอามือเนี่ยแบบไปดึงออกหรือแบบไปเอาออกได้ด้วยแบบการสครับหรืออะไรไม่งั้นมันจะเป็นแผลเป็นนะ พอดีว่ามันตรงกับช่วงที่ทาง Scacare เนี่ยค่ะเขาส่งผลิตภัณฑ์มาให้นะ เป็นตัว Scacare Solution C&E นะคะTreatment Cream นะ ตัวนี้เนี่ยเขาส่งมาให้เยอะเลย เดี๋ยวจะเอามาแจกเพื่อนๆกันด้วย เพราะว่าก็เลยแบบโอเคเขาบอกว่าส่งมาให้แบบลองใช้ดู อย่างที่เราทราบนะคะว่าอย่างเวลาเราไป ทำ facial treatment ตามคลินิกต่างๆ ตามสถานเสริมความงามต่างๆนะคะ ก็ส่วนผสมเนี่ยเขาก็จะมีวิตามินซีกับวิตามินอ e อยู่แล้ว เพราะว่า 2 ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยในการที่เราจะบำรุงผิวเหมือนกับว่าเป็นอาหารผิวแบบอันดับหนึ่งที่เขาจะใช้กันนะคะ แล้วก็เวลาเราทำแบบอาจจะเป็นโฟโนไอออนโตที่แบบว่านวดผิวอะค่ะที่เหมือนกับว่าเราก็ใช้ครีมลงเพื่อผลัก สารอาหารเข้าไปในผิวให้ล้ำลึกเนี่ยก็จะมีวิตามินซีกับวิตามินอ e ผสมอยู่ด้วยนะ ทางอย่างเงี้ยเขาก็เลยว่าเอ๊ะแต่ว่าการทำ facial treatment โดยที่เราต้องไป ตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถทำได้ทุกวัน มันก็อาจจะเป็นว่าสัปดาห์ละ1ครั้งเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูสวยใสมากๆเลยนะคะ แต่ว่าการทำพวกนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้เงินที่แบบมีงบประมาณที่สูงหน่อย แล้วก็เราอาจจะต้องเดินทางไปทำในสถานที่ต่างๆ ไม่สามารถทำเองที่บ้านได้นะคะ ก็ ทาง Scacare เขาก็เลย ผลิต ตัวครีมตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นตัวที่เหมือนกับว่าเป็นการทำทรีทเมนต์ผิวที่บ้านด้วยตัวเองได้ทุกวันนะคะ เพราะสามารถทาได้ทุกวันทั้งเช้าและเย็นโมก็ตัวนี้น่าสนใจนะ แล้วก็เขาก็บอกว่าไม่มีการทดสอบการแพ้ใดๆมา คือซึ่งอะไรพวกนี้เวลามันอ่านมันก็จะแบบว่า ไม่รู้ล่ะ ถ้าไม่ได้ลองด้วยตัวเองมันไม่สามารถพูดได้ ถึงจะทดสอบการแพ้ใดๆมา ไม่มีใครแพ้เลย มันอาจจะแพ้ก็ได้ถูกปะก็เลยอ่ะลองดูแล้วกัน แต่ว่า Scacare เนี่ยมดเคยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขา ซึ่งมันก็ไม่เคยแพ้นะคะ แล้วก็อย่างพวกที่ลดริ้วรอย รอยดำรอยสิวอะไรเงี้ยมดเคยใช้มาก็ มันก็ลดได้จางได้ลงจริงๆนะคะ ก็โอเคตัดสินใจอ่ะใช้ก็พอตอน นั้นนะคะ หน้ามันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมพอล้างหน้าสะอาดเสร็จมดก็จะใช้วิธีว่า มดฉีดน้ำแร่นะคะ ให้หน้ามันดูแบบชุ่มๆหน่อยนะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ Scacare เนี่ยแหละ ก็บีบออกมานะคะ เขาจะเนื้อครีมจะข้นมากแล้วก็ไม่ไหลเลยนะ ก็จะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้ค่ะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่น original ของเขาอะมันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นเอกลักษณ์ของ Scacare อยู่แล้ว เป็นกลิ่น เบาๆนะคะ ก็โอเค วิธีใช้นี่มดเอามาแตะอย่างนี้เลย แตะแบบเยอะเลย เพราะว่าด้วยเนื้อครีมที่ข้นมาก แล้วตอนนั้นผิวเราต้องการความชุ่มชื้นอย่างมากนะคะ แล้วมันก็มาแตะที่ผิวนี้ วิตามินซีเนี่ยมันช่วยอะไรใช่ไหมมันช่วยเรื่อง แบบริ้วรอยนะคะ เรื่องทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใดๆนะก็ว่าไปเนี่ยเราก็แตะไม่ใช้วิธีทานะ ใช้วิธีแตะทาไม่ได้ไง ผิวเป็นสะเก็ด <laughs> ก็แตะนี้ แล้ววิตามิน E นะคะ วิตามิน E เนี่ยเรื่องความชุ่มชื้นเลยก็รู้อยู่แล้ว จะช่วยเรื่องเหมือนกับว่าให้ริ้วรอยเนี่ยลดลงด้วยนะคะ ให้ผิวมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าวิตามิน C กับวิตามิน E เนี่ย พอทำงานร่วมกันเหมือนกับว่าพอใช้ร่วมกันเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพที่แบบดีมากแล้วก็ชัดมากนะคะ ก็เนี่ยแตะแตะแตะไปอย่างนี้ อันนี้ก็คือว่าช่วยเรื่อง sunburn นะคะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ผิว แล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีด้วย ฉะนั้นก็ถึงได้บอกว่าทำไมวิตามินซีกับวิตามินอ e ถึงสำคัญกับชีวิตเรานะ เพราะว่าอย่างผิวเราอะ มลภาวะมากมายนะคะ C กับ E เนี่ยเขาช่วยต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับว่าปกป้องผิวเราจากแสงแดดที่เราต้องโดนทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็มันก็จะช่วยได้อะหลังจากใช้เป็นยังไง ก็อย่างที่เห็นค่ะ ผิวมดก็คือเป็นสะเก็ดที่สวยงามอ่ะ คือมันรู้สึกอย่างนั้น คือมันก็จะค่อยๆล่อนๆออกไปอย่างสวยงาม แล้วก็พอผิวผลัดออกไปแล้วเนี่ย หน้ามันก็ดูใสเลย แล้วก็มันไม่มีริ้วรอยที่มันเป็นรอยแผล แล้วก็อย่างรอยสิวเนี่ยค่ะที่เวลามดมีสิวอย่างเงี้ยอะมีรอยอันนี้เป็นสะเก็ดละ มีรอยเนี่ยก็แห้งเร็วด้วย มันเลยกลายเป็นว่าหลังจากที่มดใช้ตอนช่วงที่มดทำ หน้ามดก็เลยใช้ยาวมาเลย เพราะมดรู้สึกว่าเขาก็เป็นการบำรุงผิวที่ดีนะทุกๆวัน แล้วมดก็รู้สึกว่าผิวเราพอใช้แล้วคือแบบพอเราไปเหมือนกับว่า เลเซอร์หน้ามาผิวเราจะแห้งลงใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยมันช่วยได้ เดี๋ยวหลายคนต้องถามแน่ๆเลยนะคะ ก็ ขนาดเนี้ยหลอดที่มดให้ดูเนี่ยนะคะ ก็เป็นขนาด 35 กรัมนะคะ ราคา 185 บาท มีขายที่ไหนต้องถามแน่ๆตอบไปให้เลยนะคะ มีที่ Big-c นะคะ แล้วก็ Lotus นะคะ Tops แล้วก็พวกห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ The Mall ด้วยนะ มีหมดนะคะ ก็ลองไปดูแล้วกัน บางที่เขาอาจจะจัดโปรหรือเปล่า มันก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ ผลและสรุปก็คือว่ามาใช้แล้วโอเคเลยค่ะ คือดีกับผิวมัน ในราคาย่อมเยาอะถือว่าเป็นครีมอีกตัวหนึ่งในราคาย่อมเยาที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยก็โอเคอะถ้าผิวเราคือต้องการสิ่งที่ต้องการก็คือต้องการให้ผิวดูใสขึ้น ต้องการให้ผิวมีความชุ่มชื้น ต้องการให้ผิวดูอิ่ม เหมือนกับว่าโอเคให้ผิวมันดูแบบดูโอเคอะก็ ถือว่าตอบโจทย์ได้นะ อย่างหนึ่งก็คือนะคะ การใช้สกินแคร์บอกไว้แล้วนะคะ ทุกคนต้องลองด้วยตัวเองนะคะ มันไม่มีใครที่บอกเลยว่าอันนี้มันดีแล้วมันดีกับทุกคนนะคะ ทุกอย่างต้องลองค่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ อย่าเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ลองด้วยตัวเองค่ะ ก็ยังไงพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ ขอบคุณ Scacare นะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ แล้วก็เดี๋ยวมดจะมีแจกให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้กันบ้างนะคะ ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ